ตอนนี้ก็อยู่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาไหว้อีก ก็คือไหว้ย่าเมื่อวานไหว้ปู่ วันนี้ไหว้ย่า อยู่คนละที่กัน ตอนนี้กลับถึงบ้านแล้วก็นี่ครับ ตากผ้า ซักผ้าไว้ต้องตากผ้าก่อน ตากผ้าตากผ้า เบนโตะ หิวข้าว เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ ไปทำก๋วยเตี๋ยวกินกันนะ เสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยว อืมชิมน้ำก่อน อืมอร่อย นี่ ทำเองจะได้กากหมูแบบนี้ อืม ถ้าไปกินร้านนี้แทบไม่ได้นะ กากหมูอ่ะ อืมอร่อย เอาอะไรครับลูกค้ามาม่าใส่ถั่วงอกไหมครับ
เคยทำเป็น
เอาหมูไหม
เอาลวกเส้น
<laughs>
อ่า เอาลูกชิมสิลูก
ไม่ใช่ ชิ้นตักให้หน่อยอ่ะ
เอากี่อัน เอาบอกใครนะ
เอ้ยป้าติ๊กรู้นะว่าจะบอกเอ้ยย่าอย่าปิดสิ
อะไร
อ่าเปิดประตูให้หน่อยย่ามันจะเข้าไป
อ๋ออ่าอ่าอ่าได้ได้
กินแค่นี้เองเหรอ
แล้วแต่ลูกยกได้ไหม
ได้
ปรุงแล้วปรุง
ได้ยังอิ่ม
A few moments later.
<laughs> เฮ้ย <laughs> ตอนนี้ก็เย็นแล้ว เอาถ่าน ทำหมูกระทะกินกัน กลางแจ้งเลยฝนตกแน่ๆหมูกระทะ หมูกระทะกลางแจ้งดูมืดฝนตกแน่ๆ พี่พลอยมีอะไรบ้างฮะ
มีหอยหวานกุ้ง
หวาน
ปูอยู่กับเจ
ปูอยู่ตรงนู้นจ้ะ
เฮ้ยนี่เอฟเฟกต์ตัวนี้ เอฟเฟกต์หนังผี
ใช่ อยู่กับเจนนี่
ตอนนี้เราก็มาเลือกเอาของในร้านไปกินนะฮะ เอ๊ะคิตตันขวดใหญ่ไม่มีหรอก มีแต่ขวดเล็ก แล้วก็ น้ำโค้กน้ำโค้ก เอาเอสดีกว่า แล้วก็สไปซ์ เอสไปแล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่าขวดใหญ่ไม่มีอ่ะมีแต่ขวดเล็ก ไม่มีขวดใหญ่ก็เอาขวดเล็กไปกินสิครับ เดี๋ยวขนไปก่อน
น้ำแข็งมาละลายแล้วไม่อร่อย
เอา หมดแล้วอ่ะดิ
น้ำแข็งหมดแล้ว
Two thousand years later.
ตอนนี้กินเสร็จแล้วเก็บเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ให้น้องเหมียวจอนที่บ้าน โอ้นอนสบายเลยเว้ย ค่อยๆกินนะมันร้อนนะ มีเพื่อนไหมไปเรียกเพื่อนมากินไป มากินแล้ว เดี๋ยวมากินแล้ว โอ้โห มากินแล้ว อร่อยเปล่า อ่ะเหนียว ตอนนี้ก็เก็บของอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาอาบน้ำนอน ตอนนี้ก็เล่นกับเจ้าเหมียวแคสเปอร์อยู่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ กิจกรรมก็มีแค่นี้แหละไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้าน